บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมขับเข้ากันเลย ไอเอาเป็นแบบใดครับน้ำมันเครื่อง
เก่ามันก็ได้บ่บ่ลิ้น
วอลลีนวอลลีนวอลลีนตัวไหนครับชื่ออะไรกัน
ตัวตัวพันเจ็ดบ่กึ่งกลางก่อนบ่
แม่นครับตอนนี้คือสังเคราะห์
เอาตัวพันตัวพันเจ็ด
ตัวบ้านเจ็ดนะครับกล้องสลากกล้องเอผมเช็คให้บ่
เช็คเลยก็ได้
ครับ โอเคครับผม อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมไม่ใช่เคยนะผมจ้างโป้งร้านอะไหล่ซิ่งนะผมวันนี้นะครับผมลูกค้าลูกค้าประจำของเราครับผม หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะผมมา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะผมลูกค้าเลือกใช้เป็นวอลลีนะผม สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะผมพร้อมกรองเครื่องแท้นะผมนี่อ่าสำหรับ สิบ สามสิบ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะผม กึ่งสังเคราะห์แท้นะผม แล้วก็มีลูกค้าให้เช็คกรองโซล่ากรองแอร์ด้วยครับนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราทำการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คกรองโซล่ากรองแอร์ให้ลูกค้ากันเลยนะครับ อ่านะครับผมในส่วนของกรองแอร์กับกรองโซล่าเราก็ได้ทำการถอดออกมาเช็คแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวเอาไปให้ลูกค้าดูกันเลยนะครับผมว่าลูกค้าจะว่ายังไงนะครับผม เออไอ้ครับนี่ครับกรองโซล่ากรองแอร์
เปลี่ยนเลยแม่นบ่
ฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้บ่เปลี่ยนก็ได้อันนี้แล้วแต่ไอ้เลยผมเช็คให้เบิ่งซื่อๆ
เอ่อ
อืม ถ้าสมถ้าสมควรเป็นบอตัวนี้ก็ ก็ดำดำเลยล่ะตัวนี้
ประมาณจัก
ตัวนี้อ่ะสี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้สองร้อยอันนี้บ่เปลี่ยนก็ได้อันนี้ผมเป่าให้ก็ได้
เดี๋ยวเอาเอาก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนรอบหน้า
ครับผมได้ครับ อ่าสำหรับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของทางร้านนะผมก็จะมีกาดักน้ำผมดูดน้ำมันเครื่องใต้ท้องอ่างออกให้ได้มากที่สุดนะครับผม อ่าดูดน้ำมันเครื่องใต้ท้องอ่างที่ค้างอยู่ออกให้เกือบหมดเลยนะครับผม โอเคครับ อ่าสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเราก็ทางร้านของเราก็จะมีบริการวัดระดับลมยางให้ทุกคันนะครับผมให้ครบสี่ล้อเลยครับผม เช็คว่าระดับลมยางเท่ากันหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ
ตอนนี้ก็กำลังทำการเป่าทำความสะอาดกรองอากาศให้ลูกค้านะครับ กรองแอร์ก็เป่าให้ลูกค้าแล้วก็ยังถือว่ายังพอใช้ได้นะครับลูกค้าว่าเดี๋ยวรอบหน้า จั่งมาเปลี่ยนพร้อมกันเลยกรองอากาศโอเคครับผม
ในส่วนของน้องท้องอ่างนะผมหลังจากที่เราเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกแต่เราจะทำการขันแล้วก็ ขันย้ำแล้วก็จะมีปากกา mark เลยครับผม mark ย้ำว่าเราได้ทำการขันเรียบร้อยแล้วครับผม อ่าหลังจากที่เราเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนของน้ำมันเครื่องเป่ากรองอากาศให้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันเครื่องกันเลยครับผม อ่าเดี๋ยวเราเติมเสร็จเดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถทิ้งไว้ประมาณห้านาทีเดี๋ยวมาดึงการวัดระดับน้ำมันเครื่องกันเลยนะผมว่าน้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่านะครับ อ่าสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับทางร้านนะผมสำหรับออนิวก็จะมี การตั้ง ระยะให้ด้วยนะผมแจ้งเตือนในหน้าจอว่า ควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตอนไหนนะผม แต่ตั้งไว้ประมาณหนึ่งหมื่นกิโลนะผม อ่าโอเคครับผม อ่าสำหรับน้ำมันเบรกนะผมทางร้านก็จะมีบริการใช้เครื่องวัดระดับน้ำมันเบรกด้วยนะครับผมระดับความชื้นในน้ำมันเบรกครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่เตือนแล้วนะครับผม อืม อ่าหลังจากที่เราสตาร์ทเราทิ้งไว้ประมาณห้านาทีเราก็จะมาวัดระดับน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผม อ่าน้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผมอยู่ในขีดที่สองครับ เห็นอยู่ดอก โอเค อ่าเดี๋ยวเราจะมาเช็คพวกระดับน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็สีน้ำยาหล่อเย็นกันนะครับผม น้ำยาหล่อเย็นอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ สี สีเขียวเข้มเลย อ่าระดับน้ำมัน power ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับผมอยู่ในขีดปกตินะครับโอเคครับเดี๋ยวเช็คเรากดส่งงานลูกค้ากันเลย อ่ากระแสไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมทางร้านมีเลือกหลายแบบนะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับผมนัดอะไหล่ซิ่งหรือว่าโทรนะครับผมศูนย์เก้าห้าสองสามสองสองหกห้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ